เอาอันแรกเลยฮะ
ครับ
ศาสนาเท่านั้น ที่พระศาสดาของแต่ละศาสนานั้น ได้บัญญัติสิ่งสำคัญที่สุดเอาไว้ให้กับมนุษย์
ครับ
คือจำแนกคนออกจากสัตว์นะฮะ
อืม
อันนี้เป็นหัวใจนะฮะ มีแต่ศาสดาเท่านั้นแหละครับที่จำแนกคนออกจากสัตว์ได้ แล้วเอาสิ่งที่สูงส่งที่สุดที่มีอยู่ในมนุษย์ มาวางไว้เป็นเบสเป็นฐาน ของการสร้างการปกครองเขาเรียกว่าความรัก เพราะนั้น ความรักนี่คือสิ่งที่เป็นที่ตั้งของการแสวงหาทางออกที่ถูกต้องและ ความละอายเป็นฐานของมัน เพราะนั้นความละอายต่อบาปเนี่ย จึงเป็นเครื่องมือในการพัฒนาศีลทั้งหลายย่อมตั้งอยู่บนความละอายใช่ไหม เพราะนั้นศีลก็คือข้อห้ามมันก็คือกฎหมายนั่นแหละ
ครับ
กฎหมายแปลว่าข้อห้ามนะฮะ ไม่ใช่ข้อปฏิบัตินะ กฎหมายคือข้อห้าม นโยบายคือข้อปฏิบัติ พระศาสดาของเราพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่าทำนะคือข้อห้าม คือศีล ให้ทำอะไร
ครับ
ให้ปฏิบัติธรรม เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นธรรมจึงเป็นข้อปฏิบัติศีลคือข้อห้าม
อืม
การเมืองก็เหมือนกันครับ กฎหมายคือข้อห้ามนโยบายคือข้อปฏิบัติเห็นไหม
ครับ
คุณจะเป็นรัฐบาลนะมีแต่คนที่รวมตัวกันเข้าเป็นรัฐบาลเท่านั้นแหละ ที่สามารถไปกำหนดนโยบายในการบริหารชาติได้คนอื่นไม่ได้นะฮะ
ครับ
รัฐบาลคอมมิวนิสต์เขาก็ไปกำหนดนโยบาย บริหารประเทศภายใต้ลัทธิคอมมิวนิสต์ ลัทธิการเมืองลัทธิศาสนาจะมีองค์รวมนะฮะ
ครับ
สุดท้ายมันต้องมีเศรษฐกิจแบบนั้นเศรษฐกิจแบบประชาธิปไตยเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม
ครับ
ลัทธิสังคมนิยมเป็นลัทธิทางเศรษฐกิจไม่ใช่ลัทธิทางการเมือง แต่คอมมิวนิสต์เขาเอาสังคมนิยมเนี่ยมาใช้เป็นลัทธิทางเศรษฐกิจก็เลยไปเรียกว่า พรรคลัทธิสังคมนิยมไปเลยกลายเป็นเป็นการเมืองไปซึ่งไม่ถูก
ครับ
คอมมิวนิสต์ ใช้สังคมนิยมประชาธิปไตยใช้สังคมนิยม ใครก็ได้ ใช้สังคมนิยมได้หมดเพราะมันเป็นลัทธิทางเศรษฐกิจครับ ศาสนาเป็นลัทธิหนึ่งนะฮะ มันลึกไปถึงขั้นจิตวิญญาณฮะ
อืมครับ
การเมืองมันไม่ได้พูดถึงเรื่องจิตวิญญาณ
ครับ
และการเมืองมันเกิดจากอะไรว่าเกิดจากศาสนาแหละครับ อย่างอิสลามก็ใช้ลัทธิอิสลามเป็น การเมืองเลยใช่ไหมฮะเขาเรียกว่าปฏิวัติอิสลาม
ครับ
ผู้เจ้านั้น ปฏิวัติมนุษย์เลย
ครับ อาจารย์ครับแล้วถ้าเราลงลึกๆอย่างนี้อย่างเด็กรุ่นเนี้ยครับเด็กรุ่นใหม่อ่ะเขาไม่เคยศึกษาหรือไม่มีใครบอกเขา
บอก ก็เผด็จการปกครองประเทศก็ไม่บอกเขาสิก็ไม่สอนเขา
เนี่ย ไอ้ที่มันวุ่นวายอีลุงตุงนางอยู่ทุกวันนี้
สอนเขาว่าทำตามนี้นะตามนี้นะ คุณคุณเห็นรัฐธรรมนูญประเทศอังกฤษไหม
ครับ อ๋อ
ไม่มีฮะ
อ๋อครับ
ประเทศอังกฤษไม่มีรัฐธรรมนูญบางคนบอกมีแต่ไม่มีตัวหนังสือไม่มีตัวหนังสือ
อ่าครับ
นั่นแหละคือไม่มี เขาสร้างลัทธิประชาธิปไตยเนี่ยให้เข้าไปในจิตวิญญาณเลย
ครับที่เด็ก
จารีตประเพณีวัฒนธรรมใหญ่กว่ากฎหมายครับ เมื่อก่อนก็ไม่มีลัทธิประชาธิปไตยลัทธิคอมมิวนิสต์ ก็ใช้คำสอนของศาสดาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการปกครอง
อ๋อครับ
พระเจ้าอโศก ต้นแบบเลยครับเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม พระเจ้าอโศกนั้นฆ่าคนมาเยอะใช่ไหม
ครับ
วันหนึ่งท่านบอกว่าโอ้ยตายแล้วมันไม่ใช่ ท่านก็เลยเอาธรรมของพุทธเจ้าเนี่ยมาปกครอง
ครับ
ไม่ใช่ธรรมของพระเจ้าอโศกนะทศพิธราชธรรมนี่ก็มาจากธรรมของพุทธเจ้านั่นแหละสรุปรวมเอาไว้แค่สิบอย่างเอามาเป็นเครื่องมือของกษัตริย์
ครับ
กษัตริย์จะปกครองรัฐเนี่ยก็ต้องมีทศพิธราชธรรมคือธรรมของพระมหากษัตริย์ที่จะใช้ปกครองรัฐ